โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาครับและรวมทั้งสืบเนื่องมาจากโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่อำเภอได้เห็นถึงความสำคัญของความมั่นคงทางอาหาร โครงการตามแนวพระราชดำริของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในเรื่องของให้ผู้คนได้มีผักปลอดภัยมีรายได้เสริมมีอะไรต่างๆนะครับอำเภอจึงได้คิดโครงการ ในเรื่องของให้มีการปลูกพืชผักหนึ่งถนนก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอำเภอก็จะขยายโครงการนี้ไปทั้งอำเภอต่อไปครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องเพื่อความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันรวมถึงสร้างแหล่งอาหาร ก็ได้ใช้สอย ร่วมกันเพื่อความยั่งยืนก็เป็นกิจกรรมอันดีที่เป็นบุญเป็นกุศลมหาศาลใครก็ได้ที่ผ่านไปผ่านมาจะได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยมันเป็นอาหารน่ะซึ่งนำมาซึ่งพละกำลังตลอดไปจนถึงความยั่งยืนของชุมชนน่ะ
ตำบลกรูดแต่ละบ้านจะมีพืชผักและก็ได้เข้าโครงการหนึ่งหมู่บ้านทางนี้มีผล ผู้คนรักกันเพื่อใช้พื้นที่ข้างถนนเป็นแหล่งอาหารให้ชาวบ้านได้มาเก็บเกี่ยวหรือแบ่งปันแลกเปลี่ยนนำไปกินในครัวเพื่อลดรายจ่ายในครอบครัวได้ครับ